พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 6 สุขศึกษาและพลศึกษา
มาดูทักษะการสื่อสารให้ผู้อื่นหลีกเลี่ยงสารเสพติดกันนะครับ 1. อธิบายผลกระทบที่เกิดขึ้นหากติดสารเสพติด เช่น ผลกระทบต่อสุขภาพของตนเอง ความสัมพันธ์ในครอบครัว ความมั่นคงของสังคม และประเทศชาติ เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของปัญหาสารเสพติด 2. เมื่อพบว่าเพื่อนหรือบุคคลในครอบครัวมีปัญหา ควรช่วยหาทางแก้ไข เพื่อไม่ให้หันไปพึ่งสารเสพติด 3. ชักชวนกันเพื่อเล่นกีฬา เล่นดนตรี หรือใช้เวลาว่างทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวในวันหยุด เพื่อให้ห่างไกลจากสารเสพติด 4. ใช้คำพูดให้ระลึกถึงอยู่เสมอว่าสารเสพติดจะทำให้หมดอนาคต เรียนไม่จบ ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่ต้องการได้ 5. ชักชวนเพื่อนหรือบุคคลใกล้ชิดให้เข้าร่วมกิจกรรมหรือโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม เช่น สมัครเข้าโครงการ To be Number One เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์การต่อต้านสารเสพติด